และแหมเรื่องหนึ่งไอ้ว้าแดงเนี่ย หาว่าดินแดนว้าแดงมี คืออี พี่น้อง ไอ้เขตแดนติดกันประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ทุกที่ในโลกนี้ มันเถียงกันประจบหรอกว่าตรงไหนเป็นของใคร เพราะทุกคนไม่ยอมเสีย สุดท้ายไปจบศาลโลกห้อง ที่บริเวณว้าแดงอยู่เนี่ย เดิมเป็นตี้ขุนซา สมัยก่อนเนี่ย ทหารกับ ซี ไอ เอ ทำงานร่วมกัน สมัยก่อนนะเมินละหลายสิบปีละ ก็คือหมู่ขุนซาเขามาอยู่ ตอนหลังขุนซาเลิกไปแล้ว ว้าแดงเข้ามาแทนที่ ทหารก็ไปอู้กับมัน มันก็บอกว่า มันยอมถอย แต่ว่าต้องฮือมีหน่วยเหนือมาสั่งมัน ถามหน่วยเหนือคือไผมันก็บอก